ก็ตอนนี้เรามีการเปิดเพจแล้วนะครับ เพจชื่อว่า PHP23X นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากรหัสมาขาย หรือว่าใครที่อยากได้รหัสไก่ตันนะครับ ก็เพจเรานะครับ รับที่จะฟาร์มเวลฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มเงินม่วงด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจรหัสไก่ตัน หรือว่าอยากจะให้ทางเพจของเราฟาร์มให้นะครับ ก็สามารถทักมาที่เพจได้นะครับ ก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันต่อเลยครับผม
ก็สวัสดีสวีดัสทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง PHP23x นะครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีติดตั้งตัวรัน แล้วก็วิธีหาคีย์แล้วก็วิธีใส่สคริปต์ทุกอย่างเลยนะครับ วิธีใช้แล้วก็วิธีใช้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะมาใช้ตัวรัน Hydrogen X กันนะครับ ก็เดี๋ยวทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันก่อนนะครับ ก็ใครกดแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับ ก็อันดับแรกนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้จะทิ้งไว้ในใต้คลิปนะครับ ก็เราเข้ามาใน Google แล้วก็เข้ามาที่ผมทิ้งสคริปต์ไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์ก็มาครับ เดี๋ยวเราก็ดาวน์โหลดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดต่อไปครับ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ นี่นะครับ พอมันดาวน์โหลดเสร็จก็จะขึ้นมาให้แล้วกดติดตั้งไปได้เลยนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ เราต้องลบ Roblox ที่เราเป็นของที่โหลดมาจาก Play Store ก่อนนะครับ แล้วก็มาติดตั้ง Roblox ที่เราโหลดมาจากในนี้นะครับ ก็รอมันโหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดเข้าไปนะครับ ก็มันก็เข้า Roblox ตามปกติเลยนะครับ ใส่รหัสแล้วก็เข้า Blox Fruits ตามปกติเลยครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอมันโหลดก่อน นี่นะครับ มันก็ขึ้นมาตามปกติเลย แล้วก็ใส่รหัสไปได้เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่รหัสแป๊บ นี่นะครับ พอเราใส่รหัสเสร็จมันก็ เข้ามาในเกม Roblox เลยนะครับ ก็ เป็นแบบเหมือน Roblox แบบปกติเลยครับ แล้วก็กดเข้าไปในเกมได้เลยครับ พอ เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ แล้วก็ รอมัน ดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ที่เห็นเป็นรูปหยดน้ำเมื่อกี้ก็คือ ตัวรันที่เราจะใช้ในการ ฟาร์มหาผลแล้วก็ฟาร์มพวกเงินม่วงอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็พอเราเข้ามาในเกมแล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ แบบเป็นหยดน้ำแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นหยดน้ำนี้แล้ว แล้วก็แปลว่าเราเข้ามาถูกวิธีแล้วครับ ก็เดี๋ยว ก่อนที่จะไปใช้ขอสุ่มผลแป๊บ มาครับ สุ่มผลก่อน ขอลุ้นก่อนวันนี้ดวงดีเป้า ผล โอ้โห บากี้ ก็ มาครับ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีใช้ ไฮโดรเจนกันต่อเลย ก็ พอเราโหลดมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ กดไปที่หยดน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็พอมันขึ้นมาเป็นแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ กดไปที่ตัวนี้ อันนี้นะครับ เนี่ย อันด้านหน้าอันแรกเลยนะครับ มันก็จะขึ้น มาว่าเรา copy code ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ Google กันต่อเลย นี่นะครับ พอ เราคัดลอกมาแล้ว เราก็เอามาใส่ในนี้ใน Google ต่อเลย แล้วก็ มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ กดติ๊กถูกไป ขึ้นแบบนี้แล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับ ก็กดใหม่ รอให้มันขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดหาภาพที่มันให้เราหานะครับ เฮ้ย ไม่ได้ ขึ้นแบบเป็นโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็ กดไป ถ้ามันไม่ได้ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้คือไม่ใช่นะครับ ก็ กดย้อนใหม่ไป แล้วก็เลือกรูป ก็กดตรวจสอบไปครับ เราจะทำแบบนี้ไปประมาณ 3 รอบนะครับ มันก็จะขึ้นโค้ดที่เราจะเอาไป ใส่ในตัวไฮโดรเจนที่เราจะเอาไปใช้นะครับ นี่ พอเรากดที่เมื่อกี้แล้วใช่ไหม แล้วก็กดกากบาท แล้วก็กดที่ฟรีอันนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาเป็น แบบเหมือนเดิมนะครับ แบบเมื่อกี้เลย เดี๋ยวรอแป๊บ รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมา เป็นแบบเหมือนเดิม แล้วก็ กดไปเหมือนเดิมเลยครับ กดจนกว่ามันจะ ขึ้นให้เป็นโค้ดมาให้เรานะครับ กดต่อไป แล้วก็ ใส่รูปไปเหมือนเดิม
แล้วก็กดตรวจสอบ ก็กดไปเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมแบบนี้ ประมาณ 3 รอบนะครับ เดี๋ยว ก็กดไป กดไป ก็กดกากบาท เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ รอมันดาวน์โหลดก่อน ก็กดไปครับ แล้วก็กดต่อไป นี่ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายละ ก็กดหารูปไปครับ ก็ติ๊กไป แล้วก็เลื่อนลงมา ทำแบบนี้ประมาณ 3 รอบตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้น เป็นโค้ดมาให้เราใส่นะครับ นี่แล้วก็กด ไป ก็นี่นะครับ พอ เรากดไป 3 รอบแล้วนะครับ มันก็จะ ขึ้นมาเป็นโค้ดแบบนี้นะครับ แล้วก็กด คัดลอกไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เกม Roblox เหมือนเดิมครับ ก็พอเราคัดลอกมาแล้วใช่ไหม ก็กดไปที่หยดน้ำเหมือนเดิม แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ ก็ลบ อันที่มันขึ้นมาแล้วก็ใส่โค้ดเข้าไป ก็กดตรงนี้นะครับ กดแล้วกดเข้าไปปุ๊บ รอมันโหลด แล้วก็มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ กดลบ แล้วก็ใส่โค้ด เดี๋ยวโค้ดนี่ก็จะทิ้ง ไว้ที่ ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยครับ แค่นี้เลย เราก็จะ ใช้งานตัวไฮโดรเจนได้ ตามปกติเลยครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ มีแค่นี้กัน ก่อนนะครับ ใครที่ใช้ได้ยังไงก็ มาบอกกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ มีแค่นี้กันก่อนครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย